สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่หมอติ่งครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่หมอติ่งของเรานะฮะที่บ้านสวน
งามวิจิตร
งามวิจิตร
ชื่อมาจาก
ครับ
ชื่อพี่พิรตาแปลว่างามสาวิจิตรก็เลยเป็นบ้านสวนงามวิจิตร
ครับ ครับผม
ค่ะ
ต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้คือบุกมาถึงบ้านสวนของพี่หมอติ่งเลย วันนี้ก็เราไม่ได้เจอกันมา 6-7 ปีแล้ว ถือว่ายังสวยใสเหมือนเดิม มาถึงปุ๊บดื่มน้ำก่อนเลย ซึ่ง <laughs> น้ำวันนี้นี่คือน้ำอะไรฮะพี่หมอติ่งครับที่เรา
อันนี้ vinegar น้ำผึ้งค่ะ
ครับ
ค่ะ
มันเป็นยังไงฮะ ผมรู้จักน้ำผึ้งแต่ vinegar มันคืออะไรยังไงฮะ
แหมพูดแล้วจะยาวไปหน่อยค่ะ
ครับ
เพื่อนเพื่อนเขามีฟาร์มลำไยที่เชียงใหม่แล้วเขาก็เลี้ยงผึ้งด้วย
อืม ครับ
ก็เลยเอา ที่ตะกันอะที่มาเกาะถังอะค่ะใส่แลคโตบาซิลลัสเข้าไปใส่จุลินทรีย์ฝ่ายดีเข้าไปแล้วก็หมัก
อ๋อ
แล้วนี่ก็เลยเอามาผสมมีวิตามินซีมากกว่ามะนาว400เท่า
โอ
อาจารย์เด่นดื่มแล้วเป็นยังไงล่ะคะ
้ มันคือมันชุ่มลงไปในคอเลยนะ แล้วมันก็ชุ่มแล้วก็มันลึกไปอีกนะ อ๋อ
ถึงได้ขาวใสอย่างนี้ไงคะ
อ่ะเจ้าค่ะ อ่ะดื่มก่อนดื่มก่อนฮะเพื่อความชุ่มคอเนาะครับผม
ค่ะ ค่ะ
มีกลิ่นหอมของน้ำผึ้งนะฮะ
ค่ะ วิตามินซีมากกว่ามะนาว400เท่าค่ะ เข้มข้นมาก ค่ะ
เข้มข้นจริงเลยนะฮะวันนี้ครับ
ค่ะ
นั่งอยู่ข้างๆผมนะครับ เลยจากเกษียณมานานแล้วนะครับ <laughs> ต้องบอกตามตรงนะ เลยจากเกษียณมานานแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรามารู้จักว่าท่านเป็นใครยังไงนะฮะ เดี๋ยวให้พี่หมอติ่งนะครับ ช่วยแนะนำหรือว่าเล่าให้ฟังหน่อยนะครับว่า เป็นพี่หมอติ่งทุกวันเนี่ย มายังไงครับผมจะบอกแล้วนั่งรถมา
อ๋อ ก็ต้องขอบคุณมะเร็งค่ะ
<laughs> ครับ
มะเร็งมาเปลี่ยนชีวิตพี่จากคนไข้ใกล้ตายแล้วมะเร็งเต้านม
อ๋อ ครับ
ขั้นสุดท้ายเข้าต่อมน้ำเหลืองแล้วอะค่ะ
อืม
แล้วทีนี้พี่แพ้ยาเคมีเยอะมาก
ครับ
จนแล้วก็จน หมอเขา ขนาดปากพี่พองหมดแตกหมดเลยกินอะไรไม่ได้แค่รดน้ำนี่น้ำตาก็ไหลแล้วไปบอกกับคุณหมอที่ผ่าตัดคุณหมอคะตอนนี้
อื ม
ทานอะไรไม่ได้เลยค่ะแสบมากปากคอคุณหมอพอมียาอะไรช่วยหน่อยไหมคะ
ครับ
คุณหมอเขามองหน้าเขาบอกอย่าว่าแต่ยาฉีดเลยยากินผมก็ไม่เสี่ยงให้คุณ
โอ้
จุดนั้นละค่ะก็เลยกลับถึงบ้านร้องไห้ใหญ่เลยว่าโอ้โหขนาดเราเจ็บหนักขนาดนี้ หมอยังไม่กล้าให้
อืม
ก็เลยนึกถึงว่าเอ๊ะหรือว่าเราพึ่งสมุนไพรไทยดีนะ
ครับ
ถ้าสมุนไพรไทยไม่ดีทำไมฝรั่งต่างชาติจะมาของเรา
อืม
ครั้นจะไปซื้อไทยกินก็ได้ยินมาไม่ดีว่าเขาใส่สารสเตียรอยด์นั่นนู่นนี่
เออ
ก็แบงค์เลยไม่รู้จะจัดการกับชีวิตยังไง
อืม
ปรากฏบุญบ่มีตัวบ่มีตนแต่มีฤทธิ์
โอ้ ยยังไงครับ
ซัดส่งพี่คนหนึ่งมาเยี่ยม
อืม
บอกคุณติงสถาบันการแพทย์แผนไทยกระทรวงสาธารณสุขกำลังเปิดรับสมัคร
เออ
คุณติ่งไปเรียนสิคุณติ่งจะได้วิชาทำยารักษาชีวิตตัวเอง
อ๋อ
โอ้ ตอนนั้นก็ยังกระยอกกระแยกอยู่
ครับครับครับ
สามีประคองไปสมัครวันสุดท้ายพอดี
อืม
ก็ อ่านหนังสือนู่นนี่นั่นพอสอบก็เขียนผ่าน
ครับ
ถึงคราวสอบสัมภาษณ์
อืม
คณะกรรมการก็ถามว่าทำไมถึงอยากเรียนแพทย์แผนไทย
เออ
ก็เลยบอกว่าที่อยากเรียนเนี่ยก็อยากจะได้วิชาไปทำยารักษาชีวิตตัวเองค่ะเพราะแพ้ยาเคมีเยอะมาก
อ๋อ
ก็เลย มีจันทร์ถึงศุกร์
ครับ
6 โมงถึง2 ทุ่ม
อืม
กับเสาร์อาทิตย์9 โมงถึง4 โมงเย็นตอนนั้นนั่งทั้งวันยังไม่ไหว
ครับ
เหมือนใครเอากระบองนรกมาฟาดตั้งแต่หัวจดเท้าก็เลยว่าถ้าเราไปนั่งอดทนเรียนจันทร์ถึงศุกร์สักวันละ3
โอ้
ชั่วโมง
อืม
คงจะไหว ก็เลยไปเรียนแล้วก็ตั้งเป้าหมายเลย
อืมครับ
ประพฤติตามที่หลวงปู่จามสอน
ว่ายังไงครับ
อยากได้ของจริงต้องทำจริง
โอ้
อยากได้ดีทำเอา
อืม
บ่มีใครจะมาเสกเป่าเจ้าได้
อืม
เจ้าเท่านั้นต้องคุ้มครองรักษาชีวิตเจ้าเอง
ครับ
ก็เลยตั้งเป้าหมายเลยว่าจะต้องสอบให้ได้ใบประกอบโรคศิลป์ในการสอบเพียงครั้งแรกและครั้งเดียวไม่รู้หรอกว่าจะเอาประกอบโรคศิลป์มาทำไม
อืม
แต่ทำปฏิบัติตามที่หลวงปู่จามสอนอยากได้ของจริงต้องทำจริง
อืม ครับ
แล้วก็เสพคุ้น
อืม
จะเอาตัวเรียนเภสัชต้องเอาตัวเราไป คลุกเคล้ากับเรื่อง ต้นไม้
อ๋อ
เพราะธรรมชาติสร้างต้นไม้ให้มนุษย์ไม่ได้เป็นอาหารอย่างเดียวนะคะยังเป็นยาด้วย
ครับ อื มๆๆๆ เออ
รากต้นใบดอกผลนู่นศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์เป็นยาทั้งสิ้น
อืม
เราไม่เรียนเราก็ไม่รู้เราก็ไม่เข้าใจเราก็ทำไม่เป็นเราก็ทานก็ไม่เป็น
อืม อืม
ก็เลยไปตั้งใจเรียน
ครับ
ตั้งใจเรียนทีนี้ความตายอยู่เบื้องหน้าปีแรกต้องเรียนเภสัชก่อน
อืม ครับ
ก็เลยอาทิตย์แรกอาจารย์คะเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายค่ะ
อืม
อาจารย์พอมียาดีอะไรช่วยหน่อยไหมคะอาจารย์ก็มองหน้าอาจารย์บอก น้ำเลือดน้ำเหลืองสำคัญเป็นอันดับแรกว่าแล้วอาจารย์ให้พิกัดยามาเลยทำกินตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้
อืม โอ้ อืม
เหลือโรคเดียวเท่านั้นค่ะที่รักษาดิฉันไม่ได้
คือ
โรคสวยค่ะ
เอ๊ ย
โรคสวยค่ะ
<laughs> ครับผมอ๋อ
ความสวยงามจะอยู่ในเรือนร่างที่แข็งแรงพอดิฉันหายเกลี้ยง
อืม
อีมะเร็ง bye bye แพ้พ่ายถอยไป
เออ อืม
ก็แข็งแรง
ครับผม
ค่ะความสวยงามจะอยู่ในเรือนร่างที่แข็งแรงถ้าผู้หญิงทุกคนสดชื่นแข็งแรงทุกคนสวยถ้าผู้ชายทุกคนแข็งแรงทุกคนหล่อ
อืม อา
หล่อใครก็หล่อใคร
ครับผมเออ
ไม่ต้องขึ้นเวทีประกวด
ครับผมอา
ต้องอย่างนั้น
โอ้โฮ
ก็เลยตอนนี้ก็เลยรอดตายมา20 ปี
ครับ
ค่ะ